บ่ฮู้ว่าเป็นไผพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาก็ยังบ่ฮู้คือกันนี่ก็ได้ เพราะว่าเพิ่นมันได้ลงคลิป แล้วเฮาสิเข้าเบิ่งอีกทีว่าเป็น อันท่านใดที่เอาเสื้อผ้ามาให้สาวแตงอ่อน ถึงที่เป็นท่านใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเด้อพี่น้องเนาะในนามเบาลิที่เข้ามา เยี่ยมยามสาวแตงอ่อนตลอดเบาลิขอขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีและก็ทางเพิ่นผู้เอามาให้นำ เนาะ ดีใจอยู่บ่เพิ่นเอามาให้นี่
โดยดีใจ
เจ้าสิรู้สักอยู่บ่ อ่ะกราบทักทายสำบายดีพี่น้องสำบายดีพี่น้องกันเมื่อสุภูสุคนเมื่อสุมงสุบอนพี่น้องเนาะมื้อนี้เบาลิก็มาที่ เรือนของสาวแตงอ่อนอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องอ๋อตะลมพัดเบาลิหัวยองเมดพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสาวแตงอ่อนเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่คือได้สิ่งของหลายพี่น้องเนาะไปอ๋อแต่ก็ได้สิ่งโอ้ย อ๋อที่เด้อ อ๋อเดี๋ยวเอ้า สบายดีสาวแตงอ่อน
สบายดี
อ๋อได้หยังน่ะเยอะแท้
เครื่องเขาเอาเครื่องให้
ได้ยังเบิ่งดู ยังบ่รู้เสือวันเสือนักเรียนบ่น่ะ
เดี๋ยวนักเรียนจะไว้ให้คนมันใหญ่
ใส่เบิ่งเด้อ ยังมาอย่ายังอย่ายังอันหน้าเจ้าของติ อ่าที่สาวแตงอ่อนได้ยังเยอะมากพี่น้อง เฮ้ยเสื้อ ส่งบ่นี่
แม่น
อ๋อเด้อพอดีเบาลิเด้อนี่ พี่น้องเบาลิเอาพี่น้องเนาะ โอ้เถอะเถอะบ่หยอกพี่น้องเนาะ เพิ่นเลือกเลือกไว้เอาบ่นี่
โดยเลือกไว้แล้ว
เอ้าคือยังเต็มอยู่นี่
มีแต่ตัวใหญ่อันนี้ค่ะ
เลือกแล้วแล้วบ่น่ะ
แม่น
อ๋อแต่เจ้านุ่งได้บ่น่ะ ได้เด้อนี่เจ้านุ่งได้เด้อนี่
ได้
อ๋อเจ้าฮู้จักบ่เพิ่นผู้เอามาให้น่ะ
ไม่จืดคน
โอ้บ่จื้อเพิ่นซ้ำบาดนี่พี่น้อง
แม่นมาแต่หึงแล้วไม่จืด
อันนี้บ่ ชุบไม่เท่าสิเอา
แม่น
โอ้เพิ่นมักนุ่งเสื้อตับหยาบแต่หีบนี่แหล้วผู้เฒ่า มันเย็นเนาะ
แม่น
อ๋อที่เถอะ ได้จากโตเจ้าหนาวจะเลือกแล้วนะ
ห้าหกตัว
จะ วันนั้นว่าจะไปนุ่งบ่นี่
แม่น
โอ้นุ่งก็ดูซักหน่อยได้บาทนี่เห็นว่าได้เครื่องเยอะมากก็ได้ โอ้ที่เถอะพี่น้องเนาะ แม่ อ๋อ โอ้ตุมีแต่เสื้อแต่มีแต่สอบหนึ่งนี่บ่
แม่นชอบ
เพิ่นให้ทั้งสอบเลย
เลย
ก็ดีตัวเพิ่นให้ทั้งสอบ เจ้าก็เอาถุงมันไว้ใส่
แม่น
ถุงมันก็ราคาแพงเลยนี่สะเดงอ่อนเด้อถุงก็ได้ เออพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นไผพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาก็ยังบ่ฮู้คือกันนี่ก็ได้ เพราะว่าเพิ่นมันได้ลงคลิป แต่ว่าเฮาสิเข้าเบิ่งอีกทีว่าเป็น อันท่านใดที่เอาเสื้อผ้ามาให้สาวแตงอ่อน ถึงจะเป็นท่านใดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเนาะในนามเบาลิที่เข้ามา เยี่ยมยามสาวแตงอ่อนตลอดเบาลิขอขอบคุณขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีและก็ทางเพิ่นผู้เอามาให้นำ เนาะ ดีใจอยู่บ่เพิ่นเอามาให้นี่
โดยดีใจ
เจ้าสิรู้สักอยู่บ่ ดูอยู่บ่
โดย
เออดูสักอยู่เด้เราก็ได้พี่น้อง ดูสักอยู่เพราะว่านั่นเนาะ เออติดต่อ อือฮึ เจ้าเลือกเครื่อง เลือกแต่เฮิงแล้วบ่นี่
แม่ แต่เฮิงเติบแล้ว
โอ้แสดงว่าเขาพ่อแผ่นน้อยเขามานี่บ่ทันบ่
แม่น ไปก่อน
โอ้ คักคักคักเนาะ
โดย
ได้ทั้งส่งทั้งเสือบ่นี่
แม่น
เสือข้างเคียนบ่น่ะมีตัวเดียวบ่เสือข้างเคียน
สองโต
เออให้เพิ่นนุ่งแล้วบ่ตัวหนึง
คนยังบ่นุ่งว่าตอนเช้ายังนุ่ง
โอ้ตอนเช้าบ่เขาลบทุงบ่
แม่น
โอ้จะเลือกแล้วตัวมันใหญ่นี่เดี๋ยวนี้
โดย
มันใหญ่โพดบ่นี่ขอเบิ่งหน่อยนะ
มีแต่ใหญ่โพด
ขอเบิ่งแหน่มันใหญ่โพดจำได้น่ะ มันใหญ่แห้งนุ่งแล้วทั้งช่วงบ่จ๊ะ
มีแต่กระโปรง
นุ่งตัวเดียวแล้วก็แล้วทั้งช่วงเลย ตัวใหญ่ ให้แม่ให้แม่ตู้เตียนคันใหญ่เราเป็นคนตัวใหญ่ เออเราก็เบาทั้งมวลบ่
บ่เอาตัวใหญ่โพด
โอ้ดีตัวพี่น้อง โอ้ย
กระโปรงอันนี้
เฮ็ดผ่าเฮือนกันยังได้นี่เนาะ เออ ชง ชงชัยของพลังบ่จ๊ะ
จ้ะ
ตัวเดียวนี่บ่ใหญ่แฮง
ใหญ่บ่โต
เฮ็ดนี่ เอ้า
กระโปรงอันนี้
ใช่เจ้านุ่งลองเบิ่งเนาะนุ่งพอดีบ่
แอวเนี่ยยังน้อย
อืม หลายอยู่ได้พี่น้องนะมีแต่แนวใหญ่ๆ
มีแต่ตัวใหญ่เบิด
อ๋อที่แพ้นี่แพ้คักนี่
แผลยังกระโปรง
โอ้มีแต่กระโปรง เชาแตงอ่อนยิ้ม ยิ้มได้กระโปรง ยิ้มได้กระโปรงเจ้าที่มาเลือกเอาเสื้อบ่ แต่ว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆแท้นี่
แล้วอ่านวิจะโตใหญ่ว่าผู้เบิ่งเบิ่งอยู่
เสื้อคนไทยเนาะจังว่า เสื้อคนไทย ชาวแตงอ่อนว่าที่นุ่งใหญ่ๆแบบนี้แหละชาวแตงอ่อนบอก มันจากแล้วส่งเลยนุ่งนุ่งนุ่งเสื้อแล้วแล้วส่ง อืม ฮะเพิ่นไปเอาหยังนะ
เจ้าน้ำเพิ่น
เออ ยังไม่ได้นุ่งจักโตบ่แต่ครับเพิ่นเอามา
ยังก็มาพลีช่วงก็เหลือนะพลีเพิ่นมาจากตลาด ไปกินฟันข้าวปุ้นแม่น
เพิ่นก็มาเลือกซอยบ่ อืมดีแล้วพี่น้องเนาะมีคนเอามาให้ถึงว่าที่เป็นเครื่องเก่าแต่ว่ามันก็ใหม่สำหรับเฮา
อืม โดย
นุ่งได้คู่แบบ
แม่น
อาเบ้าลิก็ยังนุ่งได้คู่แบบพี่น้องเนาะสาวแตงอ่อนแล้วยังนุ่งได้แล้ว บ่แม่นได้ที่มีเสื้อลายแล้วบ่ซักนะสาวแตงอ่อนได้มีเสื้อลายก็ซักเลย
โดย
มีเสื้อลาย มีเสื้อลายก็ต้องซัก
ที่คุณมาอะไร
ไผน่ะ บ่าวหยังน่ะ เอ้าไผน่ะผู้บ่าวจ้ะบ่ อ่าผู้บ่าวเรามาบ่านี่ ผู้บ่าวพอนั่นมา อืมได้ตัวใหญ่แล้วบ่ได้แล้วบ่
เออชื่อตัวเรือต่ำมาให้เพิ่นน่ะตัวใหญ่เขาสิเอามาดักคุณโคน
เออไว้ดังใช้หมอเวียดได้นี่
เออ
เนาะ
อันนี้นะเพิ่นหนึ่งมันต่ำ
อืม
อันนั้นมันสูงนะ ดังมันพื้นกันมันกลายบัดคน
พวกนี้พอน้องแพทย์เพิ่นได้อันนี้ใหม่นี่เสื้อใหม่เยอะมาก
น้ำยังไง
อ๋อเตอมาแต่ใช้น่ะ
ฮะ
โอ้ยเพิ่นเอามาให้กินนี่
ไปมาน่ะ
จักมันไผบอก
ไปจื้อว่าตอนเรามา
ยันเอ้ยกึมบ่จ้ะ
จู รอได้แหละเอื้อยยัง
เออแมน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 
เห็นรถแล้วบ่
แมนแมนเคยเห็นรถเรา
เออน่าจะแม่นเอ้ยกึมแล้วคนไปไทยตลอดเนาะ
แมน
คิดว่าน้ำมันบ่แม่นบ่น้ำ
น้ำมันจะได้น้ำสปอนเซอร์เนาะ
ไหน
นั่นแหละ
น้ำมันเพิ่นเอาให้คนกิน
อ๋อบ่ได้เบิ่ง
ใช้เฮียบอสนะ
ว่าลงคลิป
ฮะ
อยู่ม่วง ถ่ายอยู่ม่วง
เออ นี่นะเบิ่งกว่าสาวแตงอ่อนเราได้อันนั่นนี่
ยิ้มตลอดเนาะ
ยิ้มตลอดเดี๋ยวมื้อนี้ อันนี้เสื้อไม่เท่าได้นี่นะใช่ไม่เท่ายุ่งให้เบิ่งได้จักหน่อย
น่ะ
สบาย
<laughs> นุ่งก็บ่เป็นบัดนี้เนาะซำน้องงัวเนาะ
เนาะ
เสื้อ
นี่แหละ
ซำน้องงัวเสื้อก็ได้
เรียนทานของนางแตงอ่อน
โอ้คนทางนั้นเขาคนใหญ่หมด
เพิ่นนุ่ง
ทางเฮาเป็นคนน้อยๆย่อยๆ
เบาดีขึ้นมาก่อน
นั่นสบายดีเด้อพ่อน้องแพทย์
สบายดีเบาดี อืมคุณนะไอเสื้อไม่ได้เสื้อตัวงาม
แม่น
แม่น
ๆคุณ
เชื่อบ่เชื่อตัวก็ต้องกระแต่งไปนี่ว่าเฮาเฮาว่านุ่งบ่เป็นอยู่แต่ว่าผู้เพิ่นมักซื้อนี่แพงไหมนี่
ใส่ แม่นใส่แล้วงามเลยนี่
แม่เขาว่า
เสื้อนี่
นั่นเขาว่าเขาเนี่ยบ่แม่นลูกเมียเราว่าหลานเรา เขาว่าเจ้าผู้ได้เมียเราใช่ผู้เฒ่าๆ
เออ
ใช้ผู้สาวแม่ค่อยละว่านะ
นะเขาว่า
อ่าเตอ
เอื้อยตัวเอื้อยเราเคยมาบ่แม่นได้แม่เราอะนะคะ
ใช้ผู้สาวเมียเราหาว่าโอ้ยภาษาว่าว่าเมียเราอีกแล้วก็
ไปจกได้ไผมีอยู่ได้
อ่าบ่ลีสิจกลงเบิ่งบ่
เออใครได้
แม่นบ่
ของต่อมาคุณได้ของ
ต่อกระดานมันทัน
อืม
ต่อใส่กระดานมาเลยได้ทางนั้นนะ
นี่
อ
ของเอามาจะเฮือืนแม่ผม
มเจ้า จับ
บ่ได้ปักเสียบอีก
ของต่อใส่กระดานไผ่เลย
ไม่ได้ใช้ปักเสียบต่อใช้กระดานเลย
ปลั๊กไฟนี่ระวังเจ้าห้อยไว้ยัน
อันนี้เราคอยให้เป็นหอยไว้ดีนะ
เด็กน้อยอีหยังจกอีหยังน่ะมันอันตรายเด้
แม่นข้านถ่ายเอาคนได้เนาะ
แต่อันนั่นเราก็ไม่จะเสียบนั่นปักได้เลยเลยเสียบเอาซื่อๆนี่
ถ่ายบัดนี้
เออห้อยไว้สูงๆแม่นห้อยสูงๆ
อันนี้หันมีได้ไผ่นะ
โอ้บ่กล้าใกล้แล้วบอกลินี่ เนาะไปสัมภาษณ์แล้วรุดเราได้มีแต่ตัวใหญ่ๆแล้วอะ
เออในในไสน่ะ
เสื้อผ้า
นี่ตัวบักใหญ่
แม่
ใช้ของไม่เท่าได้จากตัวแล้วนี่
แม่แม่แล้วเราเลือกเอา
ของเจ้าบ่นี่
อันนี้ก็เต็มอันเนี้ย
เออ
มีแต่ตัวใหญ่หมด
มันบดงคนทิมมาให้แล้ว
เออตัว
เลยพับไว้นี่
ไว้บัดจากนุ่งผัดนุ่งได้นี่
เสื้อแขนยาวก็มีบ่
มันลงมันหาไปหันไปนี่นี่
คักได้เนี่ย
แม่น
คือบ่ใส่ลงเบิ่งดู
นุ่งเวลาอาบน้ำแล้วก็คักได้มาเท่าไอ้นี่
แม่น เออข้างนี้เราของนั่นเขายังหนุ่มยังเขา
เออ
<laughs>
คือแม่เนี่ยนุ่งเราก็นุ่งชิ้นร่วม
<laughs>
เบาลีว่าสิเลือกเอาน้ำอยู่
<laughs> เลือกอะไรไว้หนานี่อ่ะนุ่งตัวนี้แหละนี่นี่
เอ้าเชื่อผู้หญิงได้นี่ไม่เท่า <laughs>
เสื้อมันยิงกระนุ่งนี่เด้ นางแตงอ่อนอ่ะแม่อ่ะ
เชื่อตัวนี้ใหญ่นะต้องเอิ้นแม่ตู้เตียนมานุ่ง
แม่นนี่ให้นางแตงอ่อนใส่ลงเบิ่งนี่
อืม
เชื่อตัวใหญ่
พอดีละ
เพราะว่ามันใหญ่ เพราะว่าแม่เออแจกมาให้เขานะ
เด้มงไผนี่
โอ้ย
ของบ่บอส
มาตาแล้ว
บ่ต้าบ่
แม่เด้
บ่แม่นบ่บอสบ่
มาตาคนนี้แหละหลานเรา
มาตาคอยนี่แล้วลูก
คุณน้อย
เออ
หลานนี่คอย
นี่
แต่ยังมันเพบ่
ผู้น้อย มันนั่นมันเพ่แล้วมันบ่เป็นนั่นใส่
ลิ้นคุณลิ้น เด็กน้อยเขาเก็บ
อืม
มันถือแล้วมันก็หลินแล้วก็บ้าแหละ
ก็ ข่อยคือเห็นมุงบ่บอสเป็นแนวนี้สิดอกก็เลยว่าของบ่บอส
บ่บอสถือบ่บอสแขนมงบ่
อืมเราเห็นเราจกอ้างเด้
ป๊อแสดงว่าเราพัฒนากว่าชุมเฮาหลาย
นี่นี่นี่
แม่นเฮาน่ะบ่มีฮอดหมู่
มีไผบุแคนนี่
นี่นุ่งได้แล้วนุ่งมัน
ผู้แคนก็บ่มี
สี่อันบ่ลิ
เออโตนางแตงอ่อนเพิ่น
เสร็จเช้า
หาใส่ หาใส่แต่เสื้อน้อยๆ
เอ้า เชื่อเด็กน้อยนี่
เดี๋ยวเด็กน้อย
เอ
ใหญ่
อ
ใหญ่หลายบ่
บ่มักใส่บ่
คัก บ่คัก
มันใหญ่แล้วเพิ่นบ่นุ่ง
เออ
มันใหญ่โพ
ใหญ่แล้วบ่นุ่ง
แบบเชื่อนี่อันอยากแนะนำให้ซักก่อนเนาะพ่อแพทย์
ชักซะก็แล้วชักแล้วหาซื้อ
แม่น ซักแล้วก็จั่งใส่
เพราะว่ามันมันมาหลายแต่หลายพื้นที่เด้บ่แม่นเชื่อเราโดยตรงได้เอ้ยเกิมก็ได้เราก็เอามา
เออแม่น แล้วเฮาจบจบแล้วเฮาก็ ซื้อเอาผ้าบับขนมนะไม่ใช่
เอองามตัวนี้แม่เจ้านุ่งตัวนี้พอดีบ่
พอดีแล้วส่งก็บ่มี
คืออยู่คืออยู่
บ่นุ่งไปบุญไปชินคืออยู่ได้นี่ผู้เฒ่าเนาะ
แม่นแม่นแม่นคนเฒ่า
เออผู้เฒ่า
คักอยู่
อ๋อผักสาวแตงอ่อนงามอีหลีนี่
งามเด้อ
จะไม่ใช่ลาบงัวป่ะนี่
เออที่นอกก็ได้เก็บแล้วฮะ
กำสิใช้ลาบงัวพี่น้องเอ้ย
ไงพี่น้องเอ้ยเนาะได้จะโตได้จะโตเดือนแล้วนะ
งัวพวกไก่
เด้นะ
แม่นเบิดบ่
โดย
ที่เดือได้จ้ะกี่ใบทางไหนบัดนี้
เอาไว้ตัวตัวใหญ่
ให้พี่น้องอีกบ่
นี่อ้าวนี่เสื้อแขน
แม่น
อืม
ยาวนี่
ลูกหลานเด้ผู้ที่เพิ่นบ่มีเด้
นี่ มันนุ่งอันนั้นอุ่นได้
มีเข็มนี่ตัดตัดนี่ยิบเป็นรถได้นี่เป็นเชือกตัวใหม่ด้วยนี่
แม่น
หืม
ยิบฮุบเข่า
อันนี้บ่
แม่น
อ่า
เอาคันอะไรแหล้ว
แม่นแม่นแม่น
มึงแน่น่ะเชื่อหันจบเจืออยู่
เอาแขนมันบ่นั่นหรือบ่แม่น
นี่แขน
มันยังจ้านี่
อันนี้หันย่อยก็ละวัดมัน
<laughs>
<laughs>
พี่ลึกกะลีเนาะ
เออ
ตั้งเฮ็ดไปทั่วทีป
นั่นละคอแพรจบเจือแบบอะไรแบบไปเห็ดยังไง
มวดเด้ทรงทรง
อาจจะตัดตัดออก
มาดมาดมันบ่โมดเนาะ
มา
หมดมันได้ขมัด
บ้านเฮาเอิ้นน่ะ
ใช่ไหมอ่ะ
เออ
ยาวปวด
ตัดขานุ่งยาโพดกับสารงอนเอ้ย
เจ้าใส่ได้ก็ ตัดขาบัด
เนาะ ตัดขานุ่งก็คักคือกันเนาะได
ได้ได้ยินบ่สาวแตงอ่อนเจ้าใส่เพียงไหนเจ้าสิเอาเพียงไหนเพียงขาเพียงนี้เจ้าก็ตัดขารถบัดนี้ว่าใส่รถ
ตัดเนาะ
จกไปจกมาบ่ได้เห็นเงินในนี้ได้หรอ
อ่ะจกไปจกมาเห็นเงิน
เอ้า ไผเหี่ยวใช้ไว้ให้เจ้าอะนะ
บาดตัว
เขาเห็นจกคักแล้วเพื่อเขาสิบริจาคเนาะ
แม่แล้วลูก
อึ้งไปเลยสาวแตงอ่อนมา
พอได้อันลังเถือกได้ได้
แม่นบ่
เงินในถุงอันนี้
เพิ่นลืมเนาะ
อืม
แม่นคนลืมเถือกอะใบร้อยเถือกอะ
เทื่อกับไปร้อยเทื่อกับไปสองร้อย
สองร้อย แม่ แม่นใบสองร้อย
อาดต
เลือกมาให้ท่านหมอดู
ตัวไหนที่ให้ชันมอนะ
เด้ถามถามไปดูนี่เด้เราสิเอาบ่ลูกเคยเอาท่านหมอให้ลูกเคยนะ
อ่าบ่ไม่ตู้
เอาอยู่แล้วเขาเพิ่นเอาน้องแตงอ่อนเลยคนบ่าว
มาเด
เอาอยู่บ่
้
เอาเลือกของเขา
ค่อยค่อย
ท่านหมอเพิ่นมีใจอยู่ได้เพิ่นอยากมาเล่นน้ำนางแตงอ่อนอยู่
โอ้ยเราเอาชื่อๆดอก
เอ อเดี๋ยวเดี๋ยวอ่อนเขินเลยตอนนี้นะ
เขินอยู่ได้พุ่นน่ะ
ก็หยอกไอ้ชื่อ ค่อย
เราเอาชื่อดอกเอามีใจนั่น
เพิ่นเว้าซื่อๆบ่
ค่อยบอก
แม่น
อ่า
ค่อยบอกกันท่านหมอแล้วว่าสาวแตงอ่อนเราบ่ได้เอาเจ้าแล้วหานดิ เขาละถ้าเขาจะเอาไปเห็นหยังแล้วเนาะ
แม่
เขาผัด หวัง พึ่งพาอาศัยให้แล้ว
ว้า
คันเอาค่อยผัด บ่ได้พึ่งพาอาศัยว่ะเพิ่นว่าแบบน้อยใจ
เออเว้าแบบน้อยใจเลยเนาะ
อืม ก็ย่องใช่ไหมนี่จักหน่อยจะแต่อ่อนมักอหลีบ่จักกันนี่
เอามักแต่ไหนนี่น่ะ
โอ้ยแล้วบอกคำว่านั่นทานหมอนะแล้วแล้ว
บ่มัก เออแล้ว
ฮะ
ย่องใช่
คนในบ้านนี่บ่มีไผเอาดอก
เอาแล้ว
โอ้แล้ว คือว่าจังซั่นล่ะ
บ่ว่าไปบ่ไปได้จ้ะ
ฮะว่าแบบไหน
คักอหลีเนาะ
แม่น
แดงแดง
คนในบ้านเนี่ยบ่มีไผเอาบ่
ใครเนี่ยแต่มันลมได้นี่ไผมุงกันนี่นะ
ลุงไหน
คอยจับเรามาเราประมง
ตาแล่มุงให้บ่
เออลุงแหล่บ่
อืม
แม่บ่ว่าอยู่
โอ้
บ่
เราอีกสัมภาษณ์อยู่บ่ว่า
เจ้าบ่มีอันไม้เต็งเด้
มันไปได้ได
เราว่าไม่ใช่ให้สัมภาษณ์บ่เราวะ
บ่ ค่อยถาม
ค่ายจัง
บ่ค่อยถามสิถามเรื่องเมียเรานะ
อืม
เราไม่อยู่เราไปโอ้ยทำเราของจัก
เมียเรา เอ้ยอยาอยาอยาเออ บ่อยู่กับมือเห็นเราไปแล้วมือเห็น
ไม่ได้ติดต่อมาเลย
เขาบ่ได้ติดต่อมาลูกเราเด้เนาะ
แม่
เอาลูกเราไปขายแล้วผัด
ลูกเราไปเลยเราไปติดต่อมา
เขาลูก
ผู้ใดน่ะ
เลย
ผู้ใดเอาลูกเราไปขาย
อ้าว เมียเรา
เมียเรา
เอาคือสร้างว่าแท้
เนี่ยเราได้บักโต
ก็เรื่องกับกุ้ง
อืม
เคยมานี่เลยค่ะ
เคยมาเขาเคยมาสัมภาษณ์ด้วยตะกี้
เอ้า
ลูกเราโอ้ยคนมันฉลาดจนแม่เท่าคอมันบอก
ได้บางเขา
ว่ามันกระลุยกระลุยเนาะ
คุกไม่หันเลยเฮือนกะ
อ
คุกไม่หันเลื
เขาจะผูก
มเจ้า
ยเฮือนกับเมียเรา
แขนเอาเขาว่า พันหนึ่งสองพันก็ไม่เท่าจะผูกเราบ่ให้
อืม
ช่างว่าแท้ไหมเฒ่า
โอ้ยคนมันบักใหญ่ลูกมันฮะ
จักปีแล้วน่ะ
มันพันหอดปีดอกพี่
อืม
อะไร
คนน้อยๆนะ
ห้าหกเจ็ดเดือนนี่แหละมันน้อยมันหักมันโอ้ยกินเต็มจักมันใหญ่
อีคนยังนี้ นี่มีเงินจ้างรถ แล้วอยู่ในกลางบ้านนี่แหละลูกกับลูกบ่ไข่
อืม
ป้าให้ให้รถ
แลนอุ้มมาเลย แล้วเขานี่แนะนำเบา
แต่ว่า
แล้วก็นำมาเอา
อืม
หมู่เอามาแล้วบ่ยอมให้หมู่เอาเนาะ
แม่
แล้วมันเอาไปตัวเองมันบ่กุ้มแล้วมันป้าให้ผู้อื่น
แม่
เธอจะว่าเอาลี่ผู้ไปไว้อยู่เทียงเขาเราก็ห้าอะไรยันบ่
ป๊
มันจะป้าใช่ไหม
ได้ลูก
าดเด้อ
มันป้าลูกมันหันนางแตงอ่อนนี่แหละเปล่า
ช่างว่าแท้แม่ปะ
ไปอุ้มเอาเอามาแล้วก็
บอกว่ามันสิบ่รอดไปแล้ว
ป้อนข้าวมันอาบน้ำให้มัน
เฮาแล่นมาอยู่กับหม่อม
จนมันเป็นไข้
อ
ลูกเอ้ยแม่มันพาไปจะป้าใช่แล้วมันป้า
ื มเจ้า ผู้ใดเด้บัดนี้
มื้อมื้อหน้าก่อนมื้อหน้าสิมา
คน
ชาวเจียบนี่
สัมภาษณ์
อืมมาเจียบนะ
ชาวเจี๊ยบ
แม่น
เราบ่ทันฮู้ดอกเนาะ
ผมบ่ฮู้เด้
มู
อันนี้อยู่เราอยู่คือเรายัง
เออมันไม่เห็นเจ้าค่ะ
เออฮะ
ไม่จัก
เด็กข้อยเคยมาสัมภาษณ์เราเราบุกตูบอยู่นี่
ตะกี้อยู่นี่พุ่น
แม่นบ่
อืม
เราชีช่อย
เราบ่อยู่บ่ตอนนี้น่ะ
บ่
มาอยู่คนนี้เลยเด้
เราโอ้ยเรานี่จะหึงแล้ว
แล้วหนีไปทางไหนแล้ว
ลูกก็จะว่าไปขายลูกอ่ะ
เราเมื่อบ้านเราผม
อืมอืม
ลูกเราก็ใหญ่แล้วป่านนี้เนาะคันเรายังเนาะ
โอ้ยเนี่ยโอ้ยใหญ่แล้ว
ได้แล้ว
พ่อเราได้ซะอันอันนั้นน่ะ
พอแล้วอยู่นี้พอแล้ว
แม่เรา
เราหลักลูกเมื่อจากหนีจากพ่อแล้วเอาเมื่อขาย
บอยบอยต้นน้อยต้นแต่ผู้น้อยนั่นแหละ
อย่าแหละ
มันมาจากถีบอย่างรู้นะ
จนตัวกูน้อยนั่นแหล้วขอจนแม่เท่าเขาเลิกคอของเรา
ลูกก็ให้อยากกินข้าวกินหานี่แหละ
พ่อแล้วจนเป็นยอกๆแยกๆเลย
เราก็เสีย
กินฮอดลูกบ่
เออ
เสียคนเลยแล้วมันก็ดีโอ้ยจำอะไรมึง
เอ อ
แต่ว่าเราดูได้
คิดนำลูกหลาย
มันให้นะลูก
ดูเรื่องดูนะ เราบ่อยู่ซื่อๆเนาะ
ลูกเรื่องลูก
แม่นเดี๋ยวสิไปถามเบิ่งเราเนาะไปปลอบใจเราเนาะ
มันไม่ได้อยู่
ไปมื้อหน้าก่อน
พ่อเราเด้
เราไม่อยู่
เด้พอเราอยู่นี้
นี่พอเราแม่เรา
เออเดี๋ยวจะไปปลอบใจพ่อเรา
มันยังบ่เห็น
ต้องไปถาม
เออ
เห็นแล้วเราก็ให้สัมภาษณ์เราแล้วเนาะ
เห็นนอนอยู่
มันยังไปครับ
เป็นจั่งใดเจ้าก็สิขายบ่เจ้าก็
มันยังไป บ่แล้วใหญ่
ย้านว่า <laughs> อย่าเดะ
อืม
<laughs>
ขายให้ไผน่ะ
เออ
ไม่ได้ขายให้ไฟนะให้ไปโรงเรียน
ขายขาย
อืม
เสื้อผ้าดิขายเสื้อผ้าดีกว่า
บ่แซว
เอ้ย
แม่นขายเสื้อผ้าดีกว่า
ลูกทำไรก็อย่าลูกเอ้ยลูกมึง
ใช้เลือกเลือกให้อันน้องอ้อยเพิ่นได้บ่นี่
ต้น เลือกแล้วผู้เพิ่นว่าแจผู้แหละ
โอ้ยเลือกไว้ละ
อ๋อน้องอ้อยพู้น
มันนั้น
อ๋อเลือกเอาแล้วคนกองไว้นี่ก็
อาญะอยู่ ซ้ำสิใช้บัดนี้
อย่าไปเฮ็ดของเฮาเด้อเฮามาแล้วเฮาสิขับไว้เองว่ะ
แม่ แม่เฒ่าบอกเราซักไม่เด้อบัดได้หลายไปนี่บ่แม่นได้นุ่งนุ่งและทิ่มนะ
แม่น
ได้หลายแล้วย่านย่านแฮงบ่ซักซำเลย
แม่น ใส่แล้วถิ่มแล้วบ่
เออ
เราโหดได้แต่แต่อ่อน
เออ
แต่ผู้น้อยนั่นแหละว่าเฮ็ด ผู้เขาไปรีอยู่เที่ยงนาผู้ก็ไปหาน้ำเลย
เออตอนนั้นบ่
แม่
แม่
ว่าสิบ่ให้เพิ่นเอาเมื่ออะไรอีตนปะ
ว่าจะรับเชื่องลูกเรา
ไปเชื่อง
อืม
มาให้เยอะเยียบเอามือ
เอาอู บอกผู้
มันไม่ได้ลูกมันก็บอกมึง
บอกพ่อ
อืมอืม
พ่อเพิ่นนั่นแหละมึงหานั่งเผาในเด้อวะถ้าแม่มาสิว่าว่าเขาไปแล้วบัดนี้
เพราะว่าเขาเลี้ยงซะเพราะว่า เจ้าคุณพ่อแต่เจ้ามาขอมาหาลูกหาเจ้าอยู่มายามใดเจ้ามาเขาเลี้ยงให้ลูกเจ้า
มันก็นอนเผาหั่นแหละ ให้เงินสองพันก็บ่เอาอยากเอาลูกไป
ครับ น้องพี่น้องเอ้ย
สงสารบ่พ่อแพทย์
สงสารอยู่
สงสารสงสารลูกมัน
ผู้นี้ ผู้นี้ก็บ่จักย่าเพิ่นก็บ่จักละอ้าวมึงอุ้มลูกไผมาน่ะวะแม่
บ่มีไผจักเนาะ
ทหารบ่
แม่นทหาร
ยังบ่แล้วเขาบ่
แล้วเราก็ไปมาครับ
ป้าโมครับ
พี่จะไปลืมพี่น้องเนาะได้ยินข่าวบ่ดีเนาะพ่อแพทย์
แม่นพี่ลึกพี่ลืมเจ็บนำ
ที่จริงในเรื่องนี้มันแต่โดนแล้วแต่ว่าเล่าคืนมายามใดก็เจ็บช้ำยามนั้น
แม่เจ็บได้ฮอดหลานแหละ
ก็เอาลานไปแล้วมัน บ่มีเยื่อใยเนาะ
หาย
ฮอดหลาน
แล้วแต่มันก็เป็นสายเลือดเฮาเนาะไม่เท่า
อ๊ะโต
ตัวไปได้ใส่เลือดเขา
บ่ชั่วแล้วมันยังกำลังเกิดมา
เจ้าฮู้แล้วบ่ความลับน่ะ
ว่ามัน
แล้วเรายัง
มีคนโทรหาสาวแตงอ่อน
ไผโถ
เจ้าแล้วเขาลงเบอร์
ท่านหมอบ่
สงสัยสิเป็นท่านหมอ
ไว้
ผู้ชาย
เราบ่ได้มี
<laughs>
โทรศัพท์
เราบุญเชิญพักขันหมอ
เออโตว่ะ
อึ้งบ่ตอนนั้น
อึ้งเลยเจ้าเจ้าอยู่ไสอยู่ในบ้านนี่แหล้วอยู่ในเรือนนี่แหล้วว่ะ
คือยิ้มใช่น่ะ
เออสิไปหาเด้อบัด
ไม่ใช่ใช่ไหม
ปิดเครื่องไว้เลยบัดนี้นะ
เป็นญาติเขาหา
แม่น ป้าข่อยว่ะ
เราว่าหยอก บ่แม่นดอก
<laughs> ยิ้มอยู่ได้อะคุณน่ะ
ค่อยค่อยบอกเขามาอันละเครื่องมือนี่มีความลับละได้แสดงอ่อนนี่
มีความลับต่อเจ้าแล้ว
อยู่อยู่นี่เขาบ่มี
เปิดเผย
เออ
ใครโทรหาเนาะ
เออ
เออ
แม่แม่เฒ่าอยู่นี่ก็ยังบ่เห็นคนมาโทรมาหานางใจอ่อน
บังเอิญเด้ประมาณน่ะนั่งอยู่นี่เลย
แล้ว <laughs> ก็หยอกอยู่แล้วมันคืนละลีได้ทาได้อ่อนนี่
เออ <laughs> เขินจะดีได้เราน่ะ
เอ้าเชื่อเชื่ออัน พูดมานี่เชื่อนุ่งไป หาในหลวงได้นี่เนาะ
อืมแม่นแม่นแม่น
แบบนี้นะ อืมอืมดีใจน้ำสาวแตงอ่อนด้วยคือ
นุ่งได้แล้วอ่อนเลย
ได้
แม่เอ้า
อืม
เราถึกบอก
เดาได้ไปนั่นแล้วยิ้มเปื่อยๆ
ยิ้มไปเปื่อย
นุ่งมันพอดีเลย
นั่นแล้วเนาะ เอา พอแพทย์เดี๋ยวค่อยสิอันนั้นก็เด้อบัดนี้เด้อขอตัวก็เด้อ
โดย โดยจะได้กัน
เจ้าเว้ากับน้ำสาวแตงอ่อนเด้อ
โดย
อย่าไปหยอกแล้วหลายได้
เราให้เขินน้ำเนี่ยยิ้มอยู่บ่ฮุบน่ะ
เออ พ่อพ่อจะพื้นท่านหมอมาเถอะหน้าแล้วให้บ่ให้เจ้าท่ายได้
เออบ่ดอกเรานั่นเด้อพุ่นน่ะ เรายิ้มอยู่บ่ฮุบพุ่น ไปแซวหยอกเราน่ะ
อืมอ่ะพี่น้องเนาะจะได้กันอยู่ดีไม่แห้งดีใจน้ำพี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่มาช่วยเหลือ สาวแตงอ่อนได้เสื้อมือสองกับช้ำมือหนึ่งเฮาแหละพี่น้องเลยเนาะเพราะว่ามันจะเฮ็ดให้เฮา
เป็นจังไดใจอ่อนดีใจบ่
เฮาอัน มีชีวิตที่ว่าขึ้นว่าซั่นซะ